ถ่ายวิดีโอ เออ มันมืดว่ะมองไม่เห็นเลย ไงเป็นไง ถ่ายแค่นี้พอ รถตรวจเขตครับ เล่นเสียงเลยเล่นเสียงเลย ไม่ใช่เสียงกู เอาเสียงอื่นนะ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้ว 2-3 วิไปแล้ว แค่นี้ พอแล้ว